สวัสดีครับ ก็มาต่อที่มุมมองทางเทคนิคนะครับสำหรับ Set Index วันศุกร์ที่ผ่านมาก็โดนขายทำกำไรนะครับ ก็เล่นคล้ายๆเดิมเลยนะครับ เวลาข่าวออกมาปุ๊บเนี่ยนะครับ ก็โดน Sell on Fact นะครับ ซึ่งทางเทคนิคเนี่ยนะครับ เราก็เห็นสัญญาณที่แบบลบเนี่ยนิดหน่อยนำมาแล้วล่ะนะครับ ก็คือว่าการปรับตัวขึ้นทำ New High ในช่วงปลายปลายสัปดาห์เนี่ย มันเป็นการเกิดลักษณะของ bearish divergence ขึ้นมานะครับ เราลองดูวันศุกร์ก็ได้นะครับ วันศุกร์เนี่ยที่เปิดขึ้นมาเนี่ยแถวประมาณเกินเป็น หนึ่งสองห้าศูนย์ ไปแถวประมาณใกล้ๆ หนึ่งสองห้าห้า เนี่ย จะเห็นเลยว่า อาร์ เอส ไอ เนี่ยขึ้นไป overbought ไม่ได้ด้วยซ้ำนะครับ มันก็เลยเกิดเป็นลักษณะของ bearish divergence นั่นเองนะครับ ซึ่งเรื่องของการเกิด bearish divergence เนี่ยเราก็เกิดกันเป็นระยะระยะอยู่ละ แต่รอบนี้เนี่ยอาจจะต้องระวังมากกว่ารอบก่อนนิดนึงนะครับอ่ะสมมุติเราดูพวก bearish divergence ในในรอบก่อน สมมุติเราดู bearish divergence รอบตรงนี้นะครับ รอบตรงนี้ ก็คือการเกิด bearish divergence ในรอบก่อนเนี่ยตอนมันลงเนี่ย มันลงไม่หลุด uptrend channel มันก็เลยฟื้นตัวขึ้นไปได้เร็วนะครับ แต่จะเห็นว่า bearish divergence ในรอบนี้เนี่ยหลุด uptrend channel ลงมา ดังนั้นเนี่ยในภาพรวมเนี่ยเราเลยมองว่าการฟื้นเนี่ยมันจะไม่เร็วนะครับ การฟื้นมันจะไม่เร็ว แม้ว่าตอนนี้ อาร์ เอส ไอ มันจะ oversold เนี่ยนะครับ แต่จริง oversold เนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ดีนะครับ คือสังเกตนะว่าถ้าตลาดมันจะขึ้นดีๆเนี่ยเราลองดูเซตเนี่ยนะครับถ้าตลาดมันจะขึ้นดีๆเนี่ยมันไม่ควรจะ oversold นะจะเห็นว่าตอนจังหวะที่มันฟื้นขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยเราจะเห็นว่าย่อลงมาเนี่ย อาร์ เอส ไอ จะไม่ oversold เลย แต่เวลามา oversold เนี่ยนะครับมันก็แปลว่าโมเมนตัมเนี่ยมันเริ่มที่จะอ่อนแรงลงนะครับ ดังนั้นระยะสั้นเนี่ยถ้า rebound ผมว่าก็ rebound ไม่เยอะมันมีโอกาสที่จะซึมลงมามากกว่านะครับ คือ key หลักๆเนี่ยแนวรับตรง พันสองร้อยแหละที่เป็นเส้น เอส เอ็ม เอ สองร้อย ในกราฟราย สามสิบ นาทีนะครับอ่ะเรามาดูภาพรายวันกันหน่อย ภาพภาพราย สามสิบ นาทีเราเห็นมาละเกิด Divergence หลุด Up Trend นะครับอ่ะมาดูในภาพรายรายวันนะครับสำหรับในภาพของรายวันเนี่ยเราจะเห็นว่าราคาเนี่ยห่างจากเส้นค่าเฉลี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ก็คือเส้นค่าเฉลี่ย ยี่สิบ วันเนี่ยมันอยู่แถวประมาณใกล้ๆตรง หนึ่งแปดศูนย์ เราจะเห็นว่าราคาปัจจุบันเนี่ยห่างแบบ สามสิบถึงสี่สิบ จุดนะครับ ดังนั้นการถอยลงมาเมื่อวานเนี่ยนะครับวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราก็ยังคิดว่ายังไม่ใช่จังหวะในการแบบรีบเข้าไปซื้อหรอกนะเพราะว่าตัวของ candlestick เนี่ยสังเกตนะว่าเป็น candle ที่แดงยาวมาก คือเปิดสูงแล้วปิดต่ำเนี่ยมันคือ engulfing เลยนะครับ ดังนั้นเวลาเกิดหลังจากเกิด engulfing เนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นลักษณะของการแบบซึมลงมาก่อนมากกว่านะครับ ดังนั้นในภาพรวมจะเห็นว่า กราฟราย สามสิบ นาทีก็ยังไม่ได้ถึงจุดซื้อนะครับ กราฟรายวันก็ยังไม่ถึงจุดซื้อนะครับ ดังนั้นในช่วงต้นสัปดาห์เนี่ยผมว่าก็พยายามแบบ ระมัดระวังไว้ก่อนดีกว่านะครับ ก็ซื้อในตัวที่มันลงมาถึงแนวรับนะครับ แต่จะมีมีไม่เยอะนะหุ้นที่มันลงมาถึงแนวรับเนี่ยอาจจะยังยังไม่ค่อยเยอะมากเท่าไหร่นะครับ มาดูเรื่องของ Market Breadth กันนะครับ Market Breadth ก็แน่นอนแหละว่าเวลาหุ้นโดนขายเนี่ยอ่า New High เนี่ยก็ต้องลดลงนะครับ ส่วน New Low ก็ปรับตัวขึ้น แต่จะเห็นว่าปรับตัวขึ้นคือมันไม่ได้เยอะมากนะครับ คือไม่เหมือนกับรอบตอนเดือนพฤษภา พฤษภาเนี่ยตอนนี้มันลงเนี่ยแล้ว New Low มันเกิน New High เนี่ยอันนั้นคือแบบย่อลึกย่อแรงไปเลย คือลงไปต่ำกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะ แต่รอบนี้เนี่ยที่เราบอกว่าในภาพรายวันเนี่ยเราก็ไม่คิดว่ามันจะต่ำกว่า หนึ่งหนึ่งแปดศูนย์ เพราะว่าตัวของ New High เนี่ยยังมากกว่า New Low นั่นเองนะครับ อันนี้เป็นการเปรียบเทียบการย่อรอบนี้กับการย่อรอบเดือน พฤษภานะครับว่ามันไม่ไม่เหมือนกันนะครับ ก็สรุปง่ายๆนะครับระยะสั้นอาจจะจะซึมลงมาต่อนะครับ แต่ภาพกลางเนี่ยผมว่ายังยังถือว่าดีอยู่นะครับ ไปที่ เซ็ต ห้าสิบ Index Future นะครับสำหรับ Future ก็ น่าเสียดายนะวันศุกร์เนี่ยไม่ถึงจุด short ของเรานะครับ เราเนี่ยอยากให้ short ที่ประมาณ แปดหนึ่งหก แปดหนึ่งเจ็ด แถวนั้นนะครับ แต่วันศุกร์เนี่ยมันขึ้นไปที่ แปดหนึ่งสี่จุดแปด แล้วก็ปรับตัวลงนะมันไม่ถึงจุด short นะครับ แล้วการลงเนี่ยก็เหมือนกับ Set Index เลยก็คือว่าเกิด bearish divergence แหละนะครับใน อาร์ เอส ไอ แล้วก็ปรับตัวลง ซึ่งการลงในรอบนี้หลุด up trend นะครับหลุด up trend อย่างนั้น มันก็มีความเสี่ยงต่อการจะปรับตัวลงมาต่อนะครับ ผมว่าจุดในการจะไปรอเปิด long เนี่ยอาจจะแถวประมาณใกล้ๆตรง เจ็ดแปดศูนย์ หรือว่าใกล้ๆตรง เจ็ดเจ็ดห้า ที่เป็น เอส เอ็ม เอ สองร้อย นะครับ ดังนั้นตอนนี้ก็ wait and see ไปสำหรับภาพของ เซ็ต ห้าสิบ Index Future นะครับ ไปต่อที่ product ถัดไปนะครับ คือตัวของราคาทองคำนะครับ ทองคำเนี่ยโหวันศุกร์ก็คือขึ้นมาเนี่ย แรงมากนะครับทำให้เราเนี่ยต้องมาประเมินมุมมองกันใหม่ เพราะว่า ตอนต้นสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยคือเรามองเชิงลบ เพราะว่ามันเป็น pattern สามเหลี่ยม แล้วมันหลุดลงมาเนี่ยยังไงต้องมองเชิงลบอยู่ละ เพราะว่า break ascending triangle ในฝั่งลงนะครับ แต่วันศุกร์เนี่ยโหดีดกลับได้แรงมากนะครับ คือดีดกลับขึ้นมาเนี่ยมันเป็นจุดที่มันก้ำกึ่งนะครับ คือมันมันกลับมาเนี่ยจะเห็นว่าเส้น up trend เนี่ยมันเหมือนว่าพยายามแบบจะต่อสู้กันอยู่ว่ายืนหรือมันไม่ยืนนะครับ คือถ้าเกิดยืนเนี่ยมันก็แปลว่าไอ้ภาพการลงเนี่ยจบละนะครับ แต่ถ้ามันไม่ยืนเนี่ยโอเคมันก็ยังมีความเสี่ยงต่อการปรับตัวลงมาอยู่นะครับ ดังนั้นความเสี่ยงเนี่ยมันยังก้ำกึ่งระหว่างตัวของ sideway ถึง sideway down นะครับ ถ้ายืน uptrend ได้จะเปลี่ยนมาเป็น sideway แต่ถ้ายืน uptrend ไม่ได้เนี่ยมันก็อาจจะเป็น sideway down เหมือนเดิม แต่สิ่งที่เราก็ยังมองเหมือนเดิมคือว่าเรายังไม่ได้คิดว่าเป็นขาขึ้นนะครับ เพราะว่าถ้ามันจะเป็นขาขึ้นเนี่ยมันต้องทะลุด้านบนนะครับ ซึ่งตอนล่าสุดมันทะลุด้านล่างแล้วมันพยายามจะกลับมายืนเฉยๆนะครับ ก็อาจจะถ้ามองเป็นมุม probability เนี่ยคือเวลามันหลุดลงเนี่ยเราก็อาจจะมอง sideway down เนี่ยมากหน่อย แต่เวลามันดีดกลับขึ้นมาเนี่ยเราก็อาจจะลดน้ำหนัก sideway down แล้วมองเป็น sideway มากขึ้น แต่เรายังไม่ได้มอง sideway up สำหรับตัวของราคาทองคำนะครับ เพราะว่า ตัวของดอลลาร์เนี่ยที่เป็นอีกตัวหนึ่งที่กดดัน ตัวทองคำขึ้นมาเนี่ยไอ้ที่มันย่อมาเนี่ยมันก็ยังไม่ได้เสียทรงนะครับเพราะว่าดอลลาร์ที่มัน ที่มันแข็งค่าในช่วงต้นสัปดาห์เนี่ยดอลลาร์แข็งเนี่ยมันเกิดจากรูปแบบของ invert head and shoulder ถูกไหมครับเวลามันเป็น invert head and shoulder เนี่ยแล้วเวลามันย่อลงมาเนี่ยอันนี้มันคือเรื่องปกตินะครับแล้วมันยังไม่ได้ต่ำกว่าแนวที่มัน break out ดังนั้นเรายังยังไม่สามารถบอกว่าดอลลาร์เนี่ยมันกลับมาเป็นรอบอ่อนค่าละดังนั้นต้องให้น้ำหนักว่ามันเป็นรอบของการแข็งค่าอยู่มากกว่าก็เลยยังคิดว่าอ่ายังไม่สามารถ call การขึ้นของ ตัวของราคาทองคำได้เพราะว่าดอลลาร์มันก็ยังอยู่ในเทรนด์ที่เป็นการแข็งค่าจากการเกิดตัวของ invert head and shoulder อยู่นะครับก็เกิด pattern เนี่ยการย่อตัวกลับมันก็เป็นเรื่องปกตินะผมก็อยากให้ดูตัวของอ่ะ BH อย่างเงี้ยนะครับเราจะเห็นว่า เวลาเราคุยเรื่อง pattern เนี่ยคือบางทีความคาดหวังเนี่ยเราจะชอบคิดว่า break pattern มันต้องไปเลยหรือเปล่านะคือบางที break pattern แล้วมันถอยกลับมาเนี่ยแต่ถ้าเกิดถอยกลับมาแล้วมันยืนได้เนี่ยมันก็ยังเป็นภาพของการขึ้นอยู่นี่ผมให้ดูตัว BH จะเห็นว่ารอบที่แล้วตอนเบรกเนี่ยมันก็ pull back ลงมาก่อนนะครับดังนั้นตัวของดอลลาร์เนี่ยที่ pull back ลงมาเนี่ย pattern ยังไม่ได้เสียนะครับดังนั้นก็ยังถือว่าค่อนข้างจะยังมีความเสี่ยงต่อการที่ดอลลาร์แข็งค่าอยู่อันนี้เราก็เลยยังไม่ bullish กับตัวของราคาทองคำนะครับ โอเคมาต่อที่ราคาน้ำมันนะครับน้ำมันก็อ่ะย่อกลับลงมาค่อนข้างแรงเหมือนกันนะครับแต่ตอนนี้เราคงต้องมองว่ากรอบน้ำมันเนี่ยมันต้องเป็น sideway up แล้วล่ะ คือก่อนหน้านี้เราจะตีเป็นกรอบ sideway แต่ว่าล่าสุดเนี่ยมันทำ high ใหม่ที่สูงขึ้น เราก็เลยต้องทำภาพแบบนี้ขึ้นมาเป็นกรอบ sideway up นะครับถ้าถอยลงมาลึกๆเนี่ยหกสิบห้าเนี่ยจะเป็นแนวซื้อนะครับส่วนใกล้ๆเจ็ดสิบก็จะเป็นแนวขายก็เป็นภาพของ sideway up สำหรับราคาน้ำมันนั่นเองนะครับ ส่วนแนวโน้มค่าเงินนะครับค่าเงินยูโรนะครับสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราก็เน้นเก็งกำไรค่าเงินยูโรไปเพราะว่ามันมีแนวรับตรงนี้นะครับที่บอกว่าถ้าเกิดหลุดมาต้องเล่นฝั่ง short แหละก็คือปรับตัวลงนะครับอ่ะแต่ถ้าคน take profit ไปแล้วเนี่ยแล้วมัน rebound มาตรงนี้ก็อาจจะต้อง short ใหม่แต่คนที่สมมติ short มาแล้วตอนแรกกะจะเล่น profit run แล้วสุดท้ายมันไม่ไม่ลงต่อแล้วมัน rebound กลับขึ้นมาเนี่ยก็คงควรจะถือต่อมากกว่าเพราะว่าภาพมันก็ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะว่าขึ้นมา test แต่มันยังกลับไปยืนไม่ได้ก็แปลว่ามันอาจจะเป็นแค่การแบบ pull back แล้วก็ค่อยลงมาต่อก็ได้นะครับสำหรับค่าเงินยูโร โอเคก็ขอข้ามไปที่หุ้นแนะนำเลยแล้วกันนะครับก็ช่วงนี้ก็เหมือนเดิมแหละนะครับก็หลักๆเราก็ต้องแนะนำเป็นแนวของการ pull back นะครับเราก็ให้ลดความ aggressive ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วละนะครับว่าให้เล่นแบบ pull back ไว้ก่อนตัวไหนอยู่ห่างเส้นเนี่ยให้ระวังเพราะว่าเวลามันโดนขายจะลงมาแรงนะครับเราก็เล่นตัวที่มันลงมาใกล้ๆเส้นนะครับมีสัญญาณบวกอย่างอื่นเพิ่มเข้ามาก็ตัวแรกก็เป็นตัวของ Tasco นะครับ Tasco ก็ถอยลงมาที่เส้น เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ นะครับเอ่อ แนวรับ เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ สิบสี่จุดสาม สิบสี่จุดสี่ นะครับ ถ้ายืนได้ไม่หลุดก็อาจจะขึ้นไป สิบห้า หรือ สิบห้าจุดห้า stop loss ถ้าเกิดต่ำกว่า สิบสี่ บาทสำหรับตัวของ Tasco นะแต่ mark ไว้นิดนึงว่าตรงเส้น เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ เนี่ยอาจจะรอดูให้มันยืนก่อนก็ได้ เพราะว่าวันศุกร์เนี่ยก็ไหลลงมาค่อนข้างแรงเหมือนกันนะครับก็ถ้าคน conservative ก็อาจจะรอดูให้มันยืนก่อนก็ได้นะครับ ตัวถัดมาเป็นตัวของ BCH นะครับสำหรับตัว BCH เนี่ยแนวโน้มก็จะเป็นลักษณะของ sideway up นะครับเป็นลักษณะของ sideway up กรอบล่างของ uptrend channel เนี่ยก็อยู่ประมาณนี้นะประมาณใกล้ๆตรง สิบสามจุดหก ถ้ามันยืนได้ไม่หลุดเนี่ยก็มีโอกาสจะทำ higher high เนี่ยไปที่ สิบสี่จุดหก นะครับ stop loss ถ้าเกิดต่ำกว่า สิบสามจุดสาม นะครับคำแนะนำคล้ายๆกันว่าเวลาลงมาที่กรอบล่างเนี่ยอาจจะดูให้มันแบบ ยืนได้ก่อนก็ได้แล้วค่อยค่อยเข้าซื้อนะครับก็จะเป็นการเพิ่มความมั่นใจให้เราได้มากขึ้นนะครับตัวถัดมาเป็นตัวของปตทนะครับปตทเนี่ยเราอาจจะเห็นว่าย่อลงมาเนี่ยอาจจะไม่ถึง เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ หรือ เอส เอ็ม เอ สองร้อย นะครับแต่ตัวเนี้ยที่ผมคิดว่าเป็นข้อยกเว้นในการแบบซื้อเร็วได้เนี่ยคือไม่ต้องรอถึงเนี่ยเพราะว่ามันมีการเกิดตัวของ Golden Cross ขึ้นมาอยู่นะครับมันก็เหมือนว่าเราก็ต้องทดไว้ในใจว่ามีสัญญาณบวกอื่นเนี่ยเพิ่มเข้ามาคือคือถ้ามาตรฐานคือย่อมาที่ up trend หรือย่อมาที่เส้น เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ ถ้าเกิดไม่ได้มีสัญญาณบวกอื่นเพิ่ม แต่ถ้าเกิดมีสัญญาณบวกอื่นเพิ่มเนี่ยเราก็อาจจะซื้อเร็วขึ้นนะครับเพราะว่ามันมี golden cross เกิดขึ้นดังนั้นเวลามันถอยลงมาเนี่ยเราก็กลัวว่ามันอาจจะถอยลงมาไม่ถึงตัวที่แนวรับที่เราอยากได้ก็ได้นะครับก็เลยให้แนวรับที่เร็วหน่อยแนวรับที่ สามสิบสอง นะครับ stop loss ถ้าต่ำกว่า สามสิบเอ็ดจุดสองห้า เป้าหมายคือ สามสิบสี่ แล้วก็ สามสิบห้า สำหรับตัวของปตทนะครับก็ มี Golden Cross เข้ามาช่วยก็เลยให้ซื้อเร็วกว่าตัวอื่นหน่อยนะครับ ตัวถัดมาเป็นตัวของ MAJOR นะครับสำหรับตัวของ MAJOR เนี่ย อันนี้จะเห็นว่าหลุดหลุดเส้น เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ นะครับหลุด เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ แต่ว่าถ้าเกิดเราตีเป็น Uptrend Channel เนี่ยก็จะเห็นว่ามันก็ ยังไม่หลุดนะครับจะเห็นว่ายังไม่หลุดดังนั้นเราก็สามารถเก็งกำไรที่กรอบล่าง Uptrend Channel ได้แนวรับคือประมาณ แปดจุดห้า นะครับ Stop Loss ถ้าต่ำกว่า แปดจุดสอง เป้าหมายคือ เก้าจุดหนึ่ง และ เก้าจุดเจ็ด สำหรับตัวของ MAJOR นะครับผมอยากเปรียบเทียบระหว่าง MAJOR กับ BCH นิดนึงนะครับคือจะเห็นว่าทั้งสองตัวเนี่ยมันก็เหมือนกันนะครับจะเห็นว่าเป็นกรอบของ Uptrend Channel เหมือนกันแต่ถามว่าถ้าดูอย่างเงี้ยตัวไหนน่าซื้อมากกว่า BCH ก็จะน่าซื้อมากกว่าเพราะว่า ตัว BCH เนี่ยมันไม่หลุดเส้น เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ ด้วยนะครับในขณะที่ตัวของ MAJOR เนี่ยมันหลุดต่ำกว่า เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ ลงมาแต่ว่าไม่หลุดกรอบล่างนะครับดังนั้นตัวที่มันแบบแนวรับสองอย่างไม่หลุดเนี่ยนะครับมันก็ต้องให้น้ำหนักที่มันมากกว่าตัวที่แบบแนวรับหนึ่งหลุดแล้วก็แนวรับหนึ่งไม่หลุดนะครับก็อยากให้เปรียบเทียบไปดูเฉยๆนะครับเวลาเรา เราเลือกเนี่ยว่าหุ้นแบบสมมติมาสไตล์เดียวกันเนี่ย เราดูว่าตัวไหนมันแข็งกว่าอะไรเงี้ยนะครับก็สามารถหยิบพวกนี้มาเปรียบเทียบได้ ตัวถัดมาเป็น SPCG นะครับ SPCG เนี่ยกลับมายืนเหนือเส้นสองร้อยวันได้แล้วนะครับตอนนี้ก็รอแค่ว่าเส้น เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ ให้มันตัดขึ้นเป็น Golden Cross นะครับเราเลยมองว่าจังหวะที่ ย่อลงมาก็ซื้อได้นะครับแนวรับก็ แปดจุดหนึ่ง stop loss ถ้าต่ำกว่า เจ็ดจุดเก้า เป้าหมายคือ แปดจุดห้า แล้วก็ แปดจุดเจ็ด สำหรับ SPCG นะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยตัวของ FSMART นะครับตัวนี้นะครับ เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ ก็ไม่หลุดนะครับ เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ ก็ไม่หลุด เส้น up trend ก็อ่าไม่หลุดนะครับดังนั้นก็เป็นแนว pullback แหละนะครับก็ถ้ามาตรฐานในช่วงนี้แนวรับคือ หกจุดสี่ stop loss ถ้าต่ำกว่า หกจุดหนึ่ง นะเป้าหมายคือ เจ็ด บาท แล้วก็ เจ็ดจุดสอง สำหรับตัวของ FSMART นะครับก็โดยสรุปนะครับก็อ่า conservative หน่อยนะครับช่วงต้นสัปดาห์นะครับก็อาจจะเน้นแนว pullback ตัวไหนยังไม่ถึงก็รอไปนะครับตัวไหนถึงแล้วก็สามารถเก็งกำไรได้นะครับ อ่ะตัวแรกนะครับเป็นตัวของคำถามตัวแรกเป็นตัวของ Asian นะครับทุน เก้าจุดสาม นะครับควรจะ ถัวเพิ่มไหมนะครับ เก้าจุดสาม ก็ น่าจะปีที่แล้วเลยนะครับ เก้าจุดสาม คือแถวนี้นะครับก่อนที่มันจะปรับตัวลงมา ตอนนี้เนี่ย ถามมีสัญญาณให้ถัวหรือเปล่ามันก็มันก็มีแหละเพราะว่า ภาพใหญ่เนี่ยมันก็เหมือนเป็นการเป็นการแบบ break out เนี่ยนะครับเป็นลักษณะของสามเหลี่ยมในภาพใหญ่เนี่ยแล้วราคาก็ break out ขึ้นมาได้นะครับดังนั้นถ้าใกล้ๆตรง เจ็ดจุดสาม เจ็ดจุดสอง เนี่ยผมว่าก็สามารถถัวได้เพราะว่ามีสัญญาณการกลับตัวจาก pattern สามเหลี่ยมนะครับ อ่ะถัดมาเป็นบาบาแปดสิบนะบาบาแปดสิบก็ เอ่อเราก็ยังคุยที่เดิมนะว่า เอส เอ็ม เอ สองร้อยเนี่ยคือแนวรับหลักนะประมาณ สี่จุดหก ถ้าเกิดแถวนี้ก็ถ้าลงมาแถวนี้ก็ซื้อได้นะครับอาจจะเห็นว่ารอบที่แล้วหลุด เอส เอ็ม เอ สองร้อย ไปแต่ว่าเราก็ mark ให้ดูไปแล้วว่าหลุด เอส เอ็ม เอ สองร้อย ผมไม่ได้ซีเรียสมากเพราะว่าบาบาเนี่ยมันก็เคยหลุด เอส เอ็ม เอ สองร้อยเนี่ยไปไปนิดนึงแล้วก็ค่อยกลับขึ้นมานะครับดังนั้นไอ้ที่มันหลุดเนี่ยเราก็เลยมองว่าภาพโดยรวมไม่ได้เสียก็ key สำคัญก็รอซื้อตาม เอส เอ็ม เอ สองร้อย เหมือนเดิมสำหรับตัวของบาบาแปดสิบนะครับ ถัดมาเป็นตัว เอ็ม ที ซี นะครับย่อมา สามสิบหก รับได้ไหมนี่รับไม่ได้นะครับคือรอบที่แล้วตอน เอ็ม ที ซี เนี่ยที่เราให้เล่นเนี่ยเพราะว่ามันถอยมา เอส เอ็ม เอ ยี่สิบเนี่ยแล้วมันรับได้ candle กลับตัวเราให้เล่นแต่ตรงนี้มันลงมาสามสิบหกอีกรอบนึงแต่จะเห็นว่าสามสิบหกรอบที่แล้ว candle กลับตัวสามสิบหกรอบนี้ candle แดงยาวและ เอ ซี ดี มันจะตัดลงดังนั้นยังไม่น่าเล่นสำหรับตัวของ เอ็ม ที ซี นะครับถัดมาเป็นตัวของเซเป้นะครับเซเป้ก็แปลว่ายังย่อไม่ถึงแนวรับถูกไหมครับเพราะว่า เอส เอ็ม เอ ยี่สิบยังอยู่ประมาณ สามสิบห้าจุดเจ็ดห้า นะครับดังนั้นยังย่อมาไม่ถึงจุดในการเข้าซื้อนะครับตัวนี้ก็คือรอต่อไปนะครับส่วน ไอ ที ซี นะครับทุน สิบสี่จุดห้า นะครับ ถ้าหลุด สิบสี่ ลงมาต้อง อ่าคัดก่อนไหมรอรับแถวไหนนะครับ จริงๆถ้าหลุด สิบสี่ ก็ไม่ค่อยดีหรอกนะครับเพราะตัวนี้ราคาเนี่ยถือเป็นการขึ้นที่ลอยเหมือนกันนะครับเพราะว่าตัว ไอ ที ซี เนี่ย เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ มันคือมา สิบสองจุดแปด ดังนั้น เราเลยมองว่าแนวรับเนี่ยคือมา สิบสองจุดแปด หรือ สิบสาม มากกว่าสำหรับตัวของ ไอ ที ซี นะครับถ้าหลุดก็อาจจะต้องคัดก่อนแล้วก็ อ่าถอยกลับมารับต่ำๆนะครับ อ่า บี ที เอส นะครับชนหลายรอบไม่ผ่านย่อต่ำทุกทีแต่อยากซื้อเพิ่มนะครับผมว่า คือถ้ามันเบรกมันไม่ผ่านขนาดนี้นะครับก็ยังไม่ควรจะควรจะซื้อเพิ่มนะเพราะว่ามันพยายามจะเบรกแล้วมันเบรกไม่ผ่านอย่างเงี้ยก็แปลว่าแนวโน้มมันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็อย่าเพิ่งซื้อเพิ่มดีกว่านะครับเพราะว่าเราก็เห็นกันแล้วว่ามันมันเบรกหลายรอบแล้วมันก็ ไม่ผ่านสักทีนะครับให้ อ่าให้ให้รอไปดีกว่านะครับอย่าเพิ่งซื้อเพิ่มเลย อ่ะ ซี อาร์ ซี เริ่มย่อแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่ถึงแนวรับนะครับจะเห็นว่าราคาเนี่ยมันลอยนะครับเราก็เลยไม่ค่อยอยากแนะนำในสัปดาห์ที่แล้วแต่สัปดาห์นี้ถ้าเกิดมันลงมาใกล้ๆตรง สิบเก้าจุดเก้า หรือ ยี่สิบ เนี่ยผมว่าตรงเนี้ยจะเริ่มซื้อเก็งกำไรได้นะครับส่วน บี เอช อันนี้คือลอยเลยอันนี้คือไม่เอาละนะครับเพราะว่าจุดซื้อของเรามันคือล่าสุดเนี่ยคือ invert head and shoulder นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง หนึ่งร้อยสี่สิบสาม เองนะครับอันนี้เปิดแกลบขึ้นไปเนี่ยเราคิดว่ายังไงก็ต้องขายเพราะว่าแกลบตรงเนี้ยผมว่าน่าจะถอยลงมาปิด นะครับดังนั้นถ้าจะซื้อได้เร็วที่สุดเนี่ยก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบสามจุดห้า ที่มันเป็นแกลบแหละสำหรับตัวของ บี เอช นะครับ มาที่ตัวของ เค ซี จี นะครับอ่าตัวนี้ก็ถือว่า success ในรอบที่แล้วนะครับเพราะว่าจุดที่เราคุยกันล่าสุดน่าจะจังหวะแถวนี้ที่มันเบรกทั้ง downtrend เบรกทั้ง เอส เอ็ม เอ สองร้อย ก็เลยเป็นจุดในการซื้อเก็งกำไรนะครับคือตรงนั้นเป็นจุดในการเปลี่ยนเทรนด์นะครับ อ่าตอนนี้เทรนด์มันเปลี่ยนขึ้นมาละเราก็มาตีเป็น up trend แทนอ่าเราก็รอจังหวะแหละว่าย่อมาที่ up trend ก็จะเก็งกำไรได้ก็แถวประมาณใกล้ๆตรง แปดจุดแปด นะครับส่วนแนวต้านถัดไปก็ เก้าจุดสี่ห้า สำหรับตัวของ เค ซี จี นะครับส่วนตัวของไทยผมคงยังยังตอบไม่ได้นะครับเพราะว่าอ่าหุ้นนี่มันเพิ่งกลับมาเทรดใหม่ก็ต้องรอดูดูกราฟก่อนแหละนะครับอันนี้ต้องใช้พวกความรู้พื้นฐานอะไรเงี้ยช่วยไปก่อนนะเทคนิคพวกหุ้นมาใหม่หุ้น ไอ พี โอ อะไรเงี้ยหุ้นกลับมาเทรดใหม่ส่วนใหญ่มันก็ เราก็ไม่สามารถ หาจังหวะในการเก็งกำไรได้เชิงเทคนิคเท่าไหร่นะครับ ถัดมาเป็นตัวของกราฟนะครับกราฟผมก็เตือนไปแล้วแหละว่ามันก็ราคามันลอยนะครับแล้วมันมีแกลบด้วยที่เป็นตัวเตือนว่าสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องถอยมาปิดแกลบนะก็ถอยมาปิดแกลบจริงแล้วก็ถอยลงมาเนี่ยก็ยังไม่ถึงแนวรับนะเพราะว่าแนวรับมันคือ เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ นะครับหรือเร็วสุดว่า สี่สิบสี่ ถึงจะเริ่มซื้อได้ดังนั้นอ่ารอไปก่อนสำหรับตัวของกราฟนะครับ อ่าส่วน บี บี แอล เนี่ย บี บี แอล อย่างเงี้ยเก็งกำไรได้นะครับเพราะว่า เบรกเส้น เอส เอ็ม เอ สองร้อย แล้วถ้ามันยังยืนได้อยู่เนี่ยเราก็สามารถซื้อเก็งกำไรได้สำหรับ บี บี แอล นะครับแถวประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดจุดห้า ก็จะเป็นแนวรับนะครับ อ่าส่วนทองทองทั้งทองไทยทองโลกก็รอดูไปก่อนแหละนะครับยังไม่ได้ต้องรีบนะครับถึงแม้วันศุกร์มันจะขึ้นมาแรงแต่มันก็ยังไม่ได้ชัดเจนว่ามันจะกลับมาเป็นขาขึ้นละก็เลยไม่ได้รีบขนาดนั้นนะครับ ส่วนตัวของเนอร์เนี่ยผมคงแนะนำขายมากกว่าแนะนำซื้อนะครับเนอร์ผมจำได้เลยตอนที่จังหวะมันมีอ่ะมีเรื่องราวสักอย่างเป็นเชิงลบเนี่ยที่มันมีจังหวะย่อลงมาเนี่ยเราก็แนะนำซื้อไปเพราะว่าตอนนั้นมันย่อลงมาแถว เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ มันยืนได้ไม่หลุดเราก็เลยคิดว่าตรงนั้นให้เล่นได้นะครับแต่เวลามันขึ้นมาแล้วเนี่ยแล้วมันไปที่กรอบบน up trend channel แล้วเนี่ยแล้วมันชนเนี่ยมันไม่ผ่านแบบนี้เราก็ต้องมองว่ามันเป็นโซนขายมากกว่าแล้วค่อยกลับมาซื้อใหม่แถวประมาณ สี่จุดสาม สำหรับตัวของเนอร์นะครับ ส่วนอิชินะครับอิชิก็ อิชิก็รอรอรับเวลามันย่อแหละนะครับเพราะว่าอิชิรอบล่าสุดเราก็เล่นกับตรงนี้ไปถูกไหมครับ เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ ที่ให้ซื้อเนี่ยอาจจะซื้อแล้วรอหลายวันกว่าจะขึ้นเนี่ย เราก็คงรอ เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ เหมือนเดิมแถวประมาณใกล้ๆตรง สิบจุดหก นะครับก็จะเป็นจังหวะในการรับนะครับดังนั้นไม้แรกเนี่ยยังไงก็รับ สิบจุดหก แหละแต่ไม้หนึ่งเนี่ยผมว่าอาจจะรอรับต่ำกว่า สิบ บาทละกันถ้าเกิดใครจะเล่นแบบเป็นแนวกลางยาวนะครับ ส่วนปตทสผนะครับราคาก็ถือว่าค่อนข้างลอยแหละเพราะว่าเบรกแล้วก็ราคาเนี่ยตรงนี้ก็มี gap นะครับเห็นไหมครับว่าตรงนี้มี gap แล้วก็ตรงนี้ก็มี gap แต่ gap เนี่ยผมว่ามันอ่ะ gap ไอ้ gap ตรง gap ตรงเส้นสองร้อยเนี่ยเราอาจจะมองว่าเป็น break away ก็ได้เพราะว่ามันทะลุผ่าน เอส เอ็ม เอ สองร้อย แต่ gap เนี่ยมันคงไม่ใช่ break away นะครับดังนั้นมันก็มีโอกาสจะลงมาปิดนะครับอ่าผมมองแนวรับเนี่ยของปตทสผเนี่ยแถวประมาณใกล้ๆตรงหนึ่งร้อยยี่สิบมากกว่านะครับ มันก็ถือว่าราคาค่อนข้างจะลอยเหมือนกันนะครับผมก็ยังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ตัวถัดมาเป็น เอส ที เอ นะครับ เอส ที เอ ก็ ตีเป็น Uptrend Channel ไว้ก็ได้นะครับว่าถ้าจะหาจังหวะรับเนี่ยรับเท่าไหร่คือตอนนี้หุ้นหลายๆตัวผมว่าพยายามตี Uptrend Channel นะครับจะเห็นว่าตัวที่โดนขายส่วนใหญ่คือกรอบบน Uptrend Channel เราก็รอรับกรอบล่างกรอบล่างคือ สิบสามจุดสาม สำหรับตัวของ เอส ที เอ ตัวถัดมาเป็น เอราวัณนะครับอ่ะ เอราวัณก็ เอราวัณก็พอตีได้แหละนะครับก็เห็นว่าเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะของ กรอบลักษณะของ Sideway Up นะครับเป็นกรอบ Sideway Up อยู่อ่าตรงแถวเนี้ยมันก็เป็นโซนของแนวรับนะครับแต่ตัวนี้ผมอาจจะให้ระวังนิดนึงเพราะว่ามันลงมาใกล้แนวรับแต่ผมกลัวว่า เอ็ม เอ ซี ดี มันจะตัดลง ถ้ามันตัดลงเนี่ย มันจะไปเกิดพวก bearish divergence ด้วยนะครับนี่อาจจะเป็นข้อยกเว้นนิดนึงว่ามันอยู่ใกล้แนวรับแล้วก็จริงแต่ว่าเราอาจจะอยากให้เห็นการยืนได้ก่อนมากกว่าสำหรับตัวของเอราวัณนะครับ บี เอช เราคุยไปแล้วว่าไม่เอานะครับ อ่ะถัดมาเป็นอมตะนะครับอมตะรอบล่าสุดก็คุยกันไปแถวเส้นยี่สิบนะที่เราบอกว่ายืนได้ไม่หลุดเราก็ต้องมอง sideway up แหละ แต่เวลาเป็น sideway up เนี่ยแล้วมันขึ้นไปเนี่ยนะครับมันขึ้นไปเนี่ย ตัวนี้อาจจะตีแบบตียากหน่อยนะครับ แต่มันก็คือชนกรอบบน up trend channel แล้วล่ะนะครับเราก็ต้องมองว่าสิบเจ็ดบาทกว่าก็เป็นโซนแนวต้านโซนแนวรับถัด ไปก็ สิบห้าจุดหก สำหรับตัวของ อมตะนะครับก็ถือว่าอยู่ในกลางกรอบอยู่ก็ยังไม่น่าเล่นนะครับ ส่วน เค ที ซี นะครับอันนี้เรามองแนวต้านคือ เอส เอ็ม เอ อ่ะที่ gap นะครับที่ gap ส่วนแนวรับ เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ ประมาณยี่สิบเจ็ดนะครับก็รับยี่สิบเจ็ดรอขายตาม ยี่สิบเก้าจุดห้า สำหรับตัวของ เค ที ซี นะครับกราฟคุยไปแล้วว่า ให้รอเส้น เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ นะครับส่วน ซี พี เอฟ นะครับจะเป็นการแกว่งในกรอบ เอส เอ็ม เอ สองร้อย กับ เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ นะครับแนวรับ ยี่สิบสองจุดห้า แนวต้านคือใกล้ๆตรง ยี่สิบสามจุดเจ็ดห้า หรือ ยี่สิบสี่ สำหรับตัวของ อ่า ซี พี เอฟ นะครับ
มาที่ตัวของ Sino นะครับตัวนี้โอเคนะครับตัวนี้ถือว่าเล่นแนว breakout ได้เพราะว่ามันมีการเกิด Golden Cross ขึ้นมานะครับแล้วราคาก็ มีการยก low อย่างต่อเนื่องนะครับถ้าซื้อเก็งกำไรก็แถวหนึ่งบาทนี่แหละเป้าหมายคือ หนึ่งจุดหนึ่ง แล้วก็ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด ถ้าผิดทางก็ต่ำกว่า ศูนย์จุดเก้าหก สำหรับตัวของ Sino นะครับ ส่วน Advance นะครับ Advance ก็ รับก็รับแถวนี้แหละนะครับช่วง เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ กับ เอส เอ็ม เอ สองร้อยเนี่ย สองแปดแปด ถึง สองแปดสาม เนี่ยอันนี้คือโซนแนวรับถ้ายืนได้ไม่หลุดเนี่ยเป้าหมายถัดไปคือสามร้อยบาทสำหรับตัวของ Advance นะครับโอเคเวลาเราจะหมดละขอสองตัวสุดท้ายนะครับก็เป็นตัวของ Stecon นะครับ Stecon ชนเส้น เอส เอ็ม เอ สองร้อย แล้วจะเห็นว่า เป็น Shooting Star แล้วมีแกะนะครับดังนั้นก็แปลว่าแถวเนี้ยชนแนวต้านไปละดังนั้นมีโอกาสจะถอยมามากกว่าสำหรับ Stecon นะครับก็ในภาพรวมไม่น่าซื้อนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วย ดี อี อาร์ แล้วกันก็คือไต้หวัน หนึ่งเก้า นะครับตัวไต้หวัน หนึ่งเก้า เนี่ยก็ยังถือว่าเป็นภาพของ Sideway Up อยู่เพราะว่าตัวนี้ก็ย่อมา เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ มันไม่หลุดตลอดนะครับก็แนวรับคือมัน ยี่สิบสองจุดสาม ส่วนจะแนวต้านตรงไหนก็คือทำ Higher High ขึ้นไปแหละประมาณ ยี่สิบสามจุดสาม หรือ ยี่สิบสามจุดห้า ก็ได้สำหรับตัวของ ไต้หวัน หนึ่งเก้า นะครับก็ช่วงต้นสัปดาห์นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าก็ พยายามแบบ wait and see มากกว่าแล้วก็รอจังหวะหุ้นที่มันลงมาถึงตามแนวรับนะเพราะว่า สัปดาห์ก่อนหุ้นมันราคาหลายตัวมันลอยนะครับเราก็อยากให้ราคาย่อมาถึง up trend หรือเส้น ยี่สิบ วันก่อนเข้าซื้อมันก็น่าจะปลอดภัยมากกว่านะครับวันนี้ก็ลาเพียงเท่านี้ในช่วงเช้านะครับเดี๋ยวรอพบกับช่วงพื้นฐานกันได้ต่อนะครับสวัสดีครับ
แฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง YouTube อย่าลืมกดไลค์เพื่อให้กำลังใจพร้อมกับกดปุ่ม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ สำหรับแฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง Facebook อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสำคัญจากทางเรา และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม See First เพื่อรับการแจ้งเตือนนะคะ